ผมเกลียดแฟนผมมากเพราะเขาทำตัวไร้สาระชอบดูถูกคนรอบข้าง
นี่ตั๊กคุณทำอะไรอ่ะ โอโซนมันเป็นเพื่อนสนิทของผมเราสองคนโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กคุณไม่ต้องไปยัดเงินมันหรอกเชื่อผมสิ
เป็นเพื่อนสนิทกันก็จริง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีงานจะให้เขาช่วย เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะช่วยเราได้ทุกเรื่องนะ เราก็ต้องมีอะไรตอบแทนเขาบ้าง
ชอบเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่มาทำลายความคิดผู้ชายอย่างเราเพื่อนผู้ชายไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้นหรอก
รอขนาดเป้า โทษทีนะตักไฟ
เอ้ยโอโซน นี่คือค่าตอบแทนสำหรับวันนี้นะเว้ยนี่กูตักให้มึงเต็มจานเลยกินให้เต็มที่เว้ย
อะไรเนี่ยไฟ มึงตลกอะไรของมึงวะ แล้วตักข้าวอะไรเยอะขนาดนี้ให้คนหรือให้หมู
มึงอย่าพูดแบบนี้นะเว้ยพูดแบบนี้มึงจะบอกว่าตัวเองเป็นหมูเหรอ
โอโซน ที่ไฟเขาตักข้าวให้โอโซนเต็มจานเนี่ยเขาหมายถึงว่าชีวิตจะได้เต็มไปด้วยความสุขไง ไฟเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ อย่าไปถือสาเขาเลยนะ อ่ะ กินอันนี้สิ
ตั๊กพรุ่งนี้ผมทำงานเสร็จอะไม่กลับมากินข้าวบ้านนะไอโอโซนมันขึ้นบ้านใหม่อะมันเลยเรียกผมไปกินข้าวบ้านมัน
อ๋อ งั้นคุณก็เอาของขวัญไปให้เขาหน่อยสิ
ไม่จำเป็นสักหน่อยเรื่องมากว่ะ หืมอะไรวะกล้วยนี้ไม่เห็นอร่อยเลยอะคราวหลังมึงอยากซื้อมาอีกนะเว้ย
มากันแล้วเหรอ
โอโซนยินดีด้วยนะกับการขึ้นบ้านใหม่ นี่ของใช้เอามาฝาก
โอ้ย
นี่เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะ
ขอบใจนะ เออพอดีว่าเมียฉันเนี่ยกำลังทำอาหารอยู่ เอาไว้รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันพาไปกินโรงแรมหรูๆ แต่ตอนนี้ไปรอข้างในก่อน
เฮ้ยดีเลยงั้นรอบหน้ามึงเลี้ยงกูด้วยนะเว้ย
นี่ที่รักเพื่อนคุณคนนี้มาบ้านเราทีไรเนี่ยฉันไม่เคยเห็นซื้อของอะไรมาให้สักอย่างเลยนะแถมยังทำตัวเหมือนบ้านตัวเองอีกเห็นแล้วไม่ชอบเลยอะ
โอโซน ไข่มุก คือว่าไฟเขาลืมหยิบมา ฉันก็เลยเอามาให้
ขอบคุณนะ นี่ไฟนายนี่โชคดีมากเลยนะที่มีแฟนดีขนาดนี้เนี่ย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ คือว่าไฟเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนี่เข้าไปข้างในก่อนไหมฉันทำของอร่อยไว้เยอะเลยนะ
ได้
คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง อยู่ต่อหน้าคนอื่นอะพูดให้ผมมั่วๆแบบนี้มันทำให้ผมดูโง่นะแบบนี้คุณชอบเหรอฮะ
ไฟ แต่ที่ฉันทำไปเนี่ยฉันทำเพื่อคุณนะ ฉันก็แค่อยากจะให้คุณรู้อะว่าอะไรควรหรือไม่ควร
และที่ทำวันนี้มันควรเหรอฮะ ชอบทำให้ผมเสียหน้าตลอดเลยอะนิสัยเสียแบบนี้ผมไม่เอาละเราเลิกกันเถอะ
ผมทนไม่ไหวกับความคิดของเธอ ผมคิดว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่สามารถทำลายความรู้สึกของผมกับเพื่อนได้หรอก
ฮัลโหลโซน มึงมาตอนไหนเนี่ยมาคุยเรื่องโปรเจกต์กับกูหน่อยดิในมึงบอกว่าจะเลี้ยงข้าวกูไม่ใช่เหรอ
กูแค่พูดเล่นมึงเชื่อด้วยเหรอเออ แล้วมึงเลิกกับตั๊กแล้วเหรอ
เออสิวะมึงถามทำไมเนี่ย
กูจะได้ให้เพื่อนกูไปจีบไง กูพวกกูสุดจะทนกับนิสัยของมึงแล้วว่ะ ผู้หญิงดีๆขนาดนี้มึงไม่เอาก็ให้เขาไปเจอคนดีๆเถอะ
เฮ้ยโอโซนนั่นแฟนเก่ากูนะเว้ยมึงทำแบบนี้หมายความว่าไงวะไอโอโซนฮัลโหล เวลาผ่านไปด้วยความไม่เข้าใจของผมทำให้คนที่ทำงานเริ่มไม่ชอบใจสุดท้ายผมก็ตกงาน นี่ครับคุณลูกค้า
อ๋อขอบคุณมากครับ
ที่รักนี่ฉันไม่ได้เรื่องมากไปใช่ไหม ฉันเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของคุณ ฉันก็เลยมีของฝากติดไม้ติดมือไปให้เขาหน่อย คุณกับพวกเขาเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เวลาคุยธุรกิจเนี่ยก็จะได้ราบรื่นไงคะ
โอโซนมันเป็นเพื่อนสนิทของผมเราสองคนโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กคุณไม่ต้องไปยัดเงินมันหรอกเชื่อผมสิ
อ๋อ งั้นคุณก็เอาของขวัญไปให้เขาหน่อยสิ
ไม่จำเป็นสักหน่อยเรื่องมากว่ะ และที่ทำวันนี้มันควรเหรอ ชอบทำให้ผมเสียหน้าตลอดเลยอะนิสัยเสียแบบเนี้ยผมไม่เอาละ
ผมรู้อยู่แล้วแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำก็ทำเพื่อผม ในโลกความเป็นจริงเนี่ยความสัมพันธ์ก็สำคัญที่สุดอยู่แล้ว และการที่มีแฟนที่คอย support และคอยตบให้ผมเข้าลู่เข้าทางแบบคุณเนี่ย ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะ
ของฉันทำไมยังไม่ถึงอีกเนี่ย late ไปตั้งหลายนาทีแล้วเนี่ย อยากให้ฉัน complain กันหรือไงฮะ
กำลังไปเดี๋ยวนี้แหละครับขอโทษนะครับคุณลูกค้า